สวัสดีครับ เริ่มต้นจากท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวสับปะรดที่เกาะช้าง จากท่าเรือเมื่อเราหันหน้าเข้าหาเกาะนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปฝั่งขวาหรือไปฝั่งซ้ายของเกาะนะครับ ความแตกต่างอยู่ที่ฝั่งขวาของเกาะช้างจะเต็มไปด้วยโรงแรมรีสอร์ท มีหาดทรายสวยๆกว้างๆหลายหาด และมีบาร์ร้านอาหารแหล่งความบันเทิงคอยให้บริการ เรียกว่าใครชอบความคึกคักสะดวกสบาย ผมแนะนำให้ไปทางฝั่งขวานะครับ แต่ถ้าใครชอบความเงียบสงบเป็นธรรมชาติ ชอบตกปลา มีวิถีชาวบ้านที่ทำสวนทุเรียนสวนผลไม้ มีการทำประมงพื้นบ้าน มีอาหารพื้นถิ่นให้ได้ลิ้มลอง ก็ขอแนะนำให้มาทางฝั่งซ้ายจะถูกจริตมากกว่านะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำ10 ที่พักเกาะช้างเลี้ยวไปทางซ้าย ให้คุณผู้ชมได้ใช้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่า Amber Sand Beach Resort นะครับ ที่พักอยู่ห่างจากท่าเรือเฟอร์รี่ประมาณ 4 กิโลเมตร ที่พักอยู่ริมทะเลจัดสวนได้สวยงาม มีต้นไม้ดอกไม้ร่มรื่นเป็นธรรมชาติ ที่พักดีกว้างสะอาดเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน มีร้านอาหารให้บริการอยู่ภายในบริเวณ สามารถเล่นน้ำได้นะครับ มีสระว่ายน้ำริมทะเลวิวสวยให้เล่นด้วยนะครับ ราคาที่พักประมาณ 2,300 ถึง 2,700 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมาก ห้องกว้างขวางสะอาด เจ้าของเป็นกันเอง อาหารอร่อย น้องๆพนักงานน่ารักทุกคนเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักติดชายหาด บรรยากาศดี พนักงานให้บริการดี ห้องพักก็สะอาด ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักกว้างขวางนอนสบายเลย เงียบสงบดี เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ ที่พักต่อมาชื่อ Sunrise Beach Resort นะครับ ที่พักอยู่ติดกันกับ Amber มีบ้านพักเป็นหลังๆ มีทั้งแบบหลังใหญ่และเล็ก มีสระว่ายน้ำสวยริมทะเล มีบาร์ริมชายหาด ห้องพักสวยเป็นส่วนตัว บรรยากาศเหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ราคาที่พักประมาณ 2,900 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 วิวสวยมาก บังกะโลเป็นหลังเล็กๆ น่ารักดี มีหาดส่วนตัวนั่งหน้าห้องหรือนั่งริมหาดก็สวย อาหารอร่อยมากให้เต็ม10เลย พนักงานอัธยาศัยดีมากทุกคนเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักใกล้ท่าเรือเฟอร์รี่ ห้องพักสะอาด ความปลอดภัยสูง service เยี่ยมมาก ที่พักติดหาดเป็นส่วนตัว พี่เจ้าของอัธยาศัยดีมากเป็นกันเอง การบริการระดับ 5 ดาวเลย คราวหน้าต้องมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดี ห้องพักนอนสบาย พี่เจ้าของเป็นกันเองใจดีมากๆ เหมาะกับการไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ หรือไปเป็นคู่ก็ได้เหมือนกัน ที่พักต่อมาชื่อ Serenity รีสอร์ทเกาะช้างนะครับ ที่พักสวยริมทะเลพร้อมสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวก มีดาดฟ้าให้นั่งเล่นชมวิวด้วยนะครับ ห้องพักสะอาดเรียบง่ายมีร้านอาหารให้บริการ มีพื้นที่ให้นั่งเล่นชมวิวทะเลชิลๆด้วยนะครับ ราคาที่พักประมาณ 1,900 ถึง 2,300 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ไปพักมา 2 คืนแบบบังกะโล ไปกับชาวแก๊ง10กว่าคน ที่พักแบบพูลวิลล่าหนึ่งหลัง บรรยากาศดีมาก พนักงานต้อนรับดี ช่วงที่ไปพักเป็นหน้าฝน มีฝนตกปรอยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับหนัก มีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วย พายซับและเรือคายักก็ฟรีของที่พักเลย ที่พักอยู่ฝั่งเลี้ยวซ้าย เงียบสงบดี ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติมาพักชอบ ไว้มีโอกาสจะไปพักอีกนะ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสวยมาก คุ้มเกินราคา อาหารอร่อยที่พักสะอาด พนักงานก็บริการดี ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสงบดีมาก เลี้ยวซ้ายจากท่าเรือมาไม่ไกล พนักงานบริการดีมาก พูดจาไพเราะ มีไมล์สวิตที่ดี ได้อยู่บ้านหลังเล็กภายในกว้างกว่าที่คิด เตียงนุ่ม หมอนนุ่ม นอนสบายมาก มีเรือให้พายฟรี ใครจะมาเกาะช้างแนะนำที่นี่เลยครับ ที่พักต่อมาชื่อเกาะช้างเฟื่องฟ้า ที่พักอยู่ริมถนนหาไม่ยาก มีร้านอาหารให้บริการด้วยนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องไปหาทานที่ไหน บ้านพักอยู่ฝั่งถนนนะครับ ไม่ได้ติดทะเล แต่แค่เดินข้ามถนนไปก็เดินไปที่ทะเลได้ใกล้ๆนะครับ ภายในบริเวณมีสระว่ายน้ำให้บริการ ห้องพักเรียบง่ายสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 900 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 เกาะช้างเลี้ยวซ้าย ทำเลที่ตั้งจะสงบเงียบบรรยากาศดี ที่พักมีเป็นบ้านเป็นหลังเล็กๆ 5 หลัง เตียงนุ่มดี ห้องน้ำกว้าง มีร้านอาหาร อาหารอร่อยมาก ราคาไม่แพงด้วย น้องๆก็บริการดีเป็นกันเองสระว่ายน้ำมีทั้งเด็กเล็กเด็กกลางและผู้ใหญ่สระสะอาดสวยน่าเล่น ไม่ผิดหวังกับที่พักที่นี่จริงๆ ความคิดเห็นที่ 2 สถานที่พักร่มรื่นและสงบมาก ใครที่อยากพักผ่อนแบบสบายใจและไม่วุ่นวาย แนะนำที่นี่เลย อาหารก็ดีและอร่อย บริการก็ดี แถมมีน้องแมวน่ารักมาคอยต้อนรับด้วยนะ ความคิดเห็นที่ 3 บังกะโลหลังใหญ่สะอาดเป็นส่วนตัว มีระเบียงให้นั่งเล่น มีสระว่ายน้ำ location สงบเหมาะกับการพักผ่อน ราคาถูกคุ้มเกินคุ้มแนะนำเลย ที่พักต่อมาชื่อบ้านชิดทะเลด่านใหม่ ที่พักติดทะเลวิวสวย หน้าหาดจะเป็นหาดหิน มีคาเฟ่ร้านอาหารให้บริการ บ้านพักสไตล์บังกะโลเป็นหลังๆ ห้องพักสะอาดเรียบง่าย มีหลายแบบให้เลือก บางหลังก็มีดาดฟ้าให้นั่งชมวิวด้วยนะครับ บางหลังมีห้องครัวให้ทำอาหารด้วย พื้นที่ร่มรื่น ราคาที่พักประมาณ 700 ถึง 1,500 บาทนะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ที่พักเงียบเหมาะแก่การพักผ่อนใครอยากประหยัดค่าอาหารแนะนำให้เตรียมของสดมาทางที่พักมีห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ซึ่งเราชอบมากๆเลยเจ้าของน่ารักดูแลดีที่สำคัญพาน้องหมามาด้วยได้วิวดีใครต้องการพักผ่อนแบบสงบแนะนำที่นี่เลยความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักสะอาดห้องกว้างนอนสบายอาหารอร่อยเจ้าของน่ารักใจดีอยู่สบายเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆความคิดเห็นที่ 3 แนะนำที่พักติดทะเลอากาศดีปิ้งย่างได้มีเตาให้อาหารราคาถูกเจ้าของเป็นกันเองเงียบสงบร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนส่วนตัวชอบมากๆใกล้ร้านค้าเจ๊อ้อมีของทุกอย่างอาหารทะเลหมูไก่ราคาถูก ที่พักต่อมาชื่อ Good View Resort ที่พักติดทะเลมีสะพานยื่นไปในทะเลเป็นท่าเรือเล็กๆมีที่นั่งเล่นชิลๆบรรยากาศดีมากๆมีอาคารร้านอาหารให้บริการด้วยบ้านพักมีทั้งแบบเป็นหลังเล็กสำหรับ2ท่านและแบบหลังใหญ่สำหรับครอบครัวพักได้6ท่านราคาที่พักประมาณ 1,000 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักดีมากอาหารอร่อยมากราคาไม่แพงทั้งอาหารและห้องพักวิวก็ดีมากเช่นกันชอบที่มีเรือให้พายเล่นด้วยพนักงานบริการดีมากมารยาทดีใจดีสุดคำจะบรรยายรีวิวน้อยแต่รีวิวด้วยใจนะความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาดเงียบสงบมีสไตล์ราคาประหยัดคุ้มค่ามากครับพนักงานแนะนำทริปดำน้ำสนุกมากไปกับเรือใหญ่เลยด้านหลังติดกับสวนผลไม้เดินเที่ยวได้ด้วยความคิดเห็นที่ 3 คือดีคือคุ้มคือที่นี่เลยสวยสงบบริการดีเยี่ยมไม่หรูหราแต่พอดิบพอดีใครชอบ private ต้องแนะนำมาที่นี่บรรยากาศครอบครัวปาร์ตี้ได้เหมือนบ้านเลยขอบอก ที่พักต่อมาชื่อณธารารีสอร์ทที่พักติดทะเลและอยู่ริมถนนเลียบทะเลหาไม่ยากนะครับมีคาเฟ่ร้านอาหารให้บริการด้วยที่พักมีทั้งแบบเป็นอาคารห้องพักและมีบ้านพักเป็นหลังๆพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้มีสระว่ายน้ำกว้างให้เล่นมีวิวทะเลสวยๆบรรยากาศดีราคาที่พักประมาณ 750 ถึง 1,500 บาทนะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีเที่ยวทะเลหน้าหนาวทะเลสวยห้องพักติดสระว่ายน้ำมีระเบียงนั่งจิบไวน์ชมวิวรับลมทะเลได้เกาะช้างฝั่งซ้ายห้องราคาไม่แพงมีคาเฟ่ของรีสอร์ทด้วยนะความคิดเห็นที่ 2 สะอาดสงบมากเหมาะกับการพักผ่อนถ้าช่วงเทศกาลยังไม่ค่อยเหงามากโดยรวมดีราคาน่ารักเมื่อเทียบกับห้องถือว่าคุ้มความคิดเห็นที่ 3 แนะนำเลยใครไปเกาะช้างให้ไปที่ณธาราอาหารอร่อยมากๆพนักงานบริการดีน่ารักมากห้องพักใหญ่แอร์เย็นห้องสะอาดราคาก็ไม่แรง ที่พักต่อมาชื่อเดอะสปาเกาะช้างรีสอร์ทนะครับ ที่พักอยู่บริเวณสลักคอก ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าโกงกางมีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลย ที่พักก็รักษาคอนเซปต์อยู่ร่วมกันกลมกลืนไปกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดียิ่ง ที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ มีกิจกรรมนวดสปา มีอาหารเพื่อสุขภาพที่ได้จากผักที่ปลูกแบบออร์แกนิกเองในพื้นที่ ห้องพักสวย พร้อมระเบียงชมวิว ไม่มีหาดให้เล่นน้ำแต่สามารถพายเรือเล่นได้ หรือเล่นน้ำในสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ ราคาที่พักประมาณ 1,800 ถึง 6,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 เป็นรีสอร์ทสไตล์บาหลี อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดี ห้องพักสะอาดเหมาะแก่การพักผ่อน ในส่วนของอาหารเช้ามีอาหารให้เลือกหลากหลาย จะเน้นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพซะส่วนใหญ่ ถึงรีสอร์ทจะอยู่ไกลไปหน่อย แต่มีบริการพาไปเที่ยวในที่ต่างๆ มีกิจกรรมให้ทำมากมาย มีจักรยานให้ยืมปั่น มีเรือคายักให้พายฟรีด้วยนะ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสงบวิวป่าชายเลน สะอาดสะดวกสบาย สระน้ำเกลือสะอาด บริเวณโดยรอบดูแลอย่างดี ประทับใจมาก ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสงบธรรมชาติสุดๆ วิวป่าชายเลนสะอาดสะดวกสบายดูแลอย่างดี อาหารทำได้อร่อยมาก น้ำอร่อยทุกเมนู มีเรือคายักรถจักรยานบริการฟรี ดีมากๆเลยครับ ที่พักต่อมาชื่อบ้านแม่รีสอร์ทนะครับ ที่พักมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง มีบ้านพักหลายขนาดให้เลือก มีบ้านพักหลังเล็ก 2 ท่านไปจนถึงบ้านพักหลังใหญ่ขนาด 12-15 ท่านเลย มีท่าเรือเล็กๆเป็นของที่พักเอง สามารถตกปลาหรือนำเรือมาเทียบท่าได้ มีเรือนำไปเที่ยวดำน้ำและเกาะข้างเคียงด้วยนะครับ บรรยากาศดีเป็นกันเอง ออกแนวแนวโฮมสเตย์หน่อย มีสระว่ายน้ำและโต๊ะสนุกไว้ให้เล่นผ่อนคลายยามว่างด้วย ราคาที่พักประมาณ 900 ถึง 5,500 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 โดยรวมดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาห้องพักบนเกาะเดินทางไปง่าย ง่ายกว่าไปเกาะช้างเลี้ยวขวาเยอะ เนินอย่างโหดเลย ความคิดเห็นที่ 2 เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเหมาะสำหรับคนชอบธรรมชาติ ฝั่งนี้ค่อนข้างเงียบกว่าฝั่งขวา ธรรมชาติมากกว่า หักโค้งน้อยกว่า แต่ตัวรีสอร์ทชายหาดจะเป็นโคลนมากกว่า ภายในรีสอร์ทมีสระว่ายน้ำ สวนผลไม้ โต๊ะสนุก บรรยากาศดี เช่าเตาปิ้งย่างได้ มีบาร์เหล้าด้วย สามารถพายเรือคายักไปเกาะพร้าวนอกได้ ซึ่งมีหาดทรายที่ขาวกว่า หรือเช่าเรือให้ขับไปส่งได้ ไปกลับคนละ 100 บาท ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็แวะไปตกปลาไปพักผ่อนกัน จากรีสอร์ทออกมามีเซเว่นใกล้เคียงประมาณ 2 กิโลเมตร ถ้าช่วงเทศกาลเช็คอินบ่าย 2 แต่สามารถเข้ามารอภายในรีสอร์ทก่อนได้ ความคิดเห็นที่ 3 ถ้าไม่ติดกินหรูอยู่สบาย ที่นี่ดีทุกอย่าง พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดี แต่อาจจะมีบางเวลาที่อาจจะบริการไม่ทั่วถึงเท่านั้นเอง อาหารรสชาติจัดจ้านดี อร่อย ราคาไม่แพงครับ อาหารเช้าเยอะมากสำหรับที่เล่นน้ำมีสระให้ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เหมาะสำหรับเด็กๆครับ ส่วนน้ำทะเลพอได้สำหรับเด็กโดยรวมถือว่าดีครับ ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อ Journey End Homestay นะครับ ที่พักชื่อเท่สิ้นสุดการเดินทางที่นี่ เป็นที่พักที่เรแมคโดนัลล์เคยมาพักและนำเสนอในรายการเรเร่ร่อนนะครับ บริเวณที่พักร่มรื่นเป็นธรรมชาติ มีป่าจากป่ากงกลางล้อมรอบ เป็นจุดที่เหมาะกับการพายเรือออกไปตกปลา หรือนอนเปลยวนจิบเครื่องดื่มสบายๆที่นี่มีบาร์คาเฟ่คอยให้บริการที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆ ทั้งหลังใหญ่และห้องพักเล็กๆ สไตล์ backpacker เน้นความเรียบง่ายอยู่แบบเป็นกันเอง ราคาที่พักประมาณ 500-2,000 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ได้เข้าพัก 2 คืน ห้องพัดลมราคาคืนละ 500 นอนได้ 2 ท่าน ห้องพักห้องน้ำสะอาดดี อาจมีได้ยินเสียงบ้าง แต่ก็ยอมรับได้เพราะว่ามันเป็นห้องพัดลม การบริการคือ the best มาดามเจ้าของที่พักพี่อังและพนักงานทุกคนคือใจดีที่สุด อาหารก็อร่อย ราคาไม่แพง แถมมีเรือคายักให้พายฟรีด้วย ถ้ามาเกาะช้างอีกรอบหน้า ยังไงก็ต้องกลับมาที่นี่ครับ ความคิดเห็นที่ 2 ตอนไปนอน ถึงจะเป็นห้องพัดลม แต่ตอนกลางคืนอากาศเย็นสบายมาก ยิ่งถ้าคืนไหนฝนตกก็หนาวเลยนะ พี่ๆที่ดูแลที่พักน่ารักและดูแลดีมากเลย ดีมากจริงๆ กับข้าวอร่อยและให้เยอะมาก ข้าวต้มตอนเช้าฟรีด้วยนะ พายเรือคายักก็ฟรี ไม่มีที่ไหนแล้ว ความคิดเห็นที่ 3 ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆ พี่อังและทีมงานเป็นกันเองมากๆ กับข้าวอร่อย ไว้จะไปพักอีกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ที่พักเกาะช้างเลี้ยวซ้ายที่เรานำมาแนะนำกันนอกจากที่พักทั้ง 10 แห่งนี้ ก็ยังมีที่พักราคาประหยัดและน่าใช้บริการอีกมากมายหลายแห่งที่ไม่ได้นำมาเสนอในคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ หากว่าท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักแห่งอื่น ๆ ที่เกาะช้างมา และต้องการแชร์ หรือแนะนำเพิ่มเติม ก็สามารถโพสต์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ